สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน
เลย
สบายดี
พี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวจ้า โอ้ แม่นหยังทางนี้พัดมานั่งอัน ก้มเงยก้มเงยอยู่บ่อยู่เอ้ย
อันนี้ก็มีนุ่น
กินข้าวพี่น้อง ผัดกะเพราหมู ยำข้าวปุ้น กับอันปิ้งลิ้น กินไหมครับ
มันสิจืด
คน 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 สะเดาวขึ้น สะเดาวขึ้น กิน เดี๋ยว นั่นบ่วงก็มี แซ่บเด้
ตั้ง
บ่ยำ เอา
อยู่ บ่ชอบ
ตำข้าวปุ้นเบิดโมงนาว
ไอ้ มันกะ
นี่สมมันหวาน
เออ สมๆ หวานๆ มันจังแซ่บ คันสิเฮาสิไปอัน
โอ้ย
ลืมบอกให้ซื้อเป็นโลยังวะ อันนั้น ในผักหอมมันลืมบอก
เออ เบิดแค่ กินเบิดแขนคอกินไป
สมบ่หำ
มันก็บ่แห้งแล้ว
เนี่ย มันก็สมๆ หวานๆ กันยำนะ
หมักได้สุดน่ะ เราให้เพิ่ม
เสียงแห้งหมัก
เออ หกหมูงาว
อืม งาวฮะ
มึงเละมันสุกม่วง
เพิ่นอะไรบ่แซ่บเว้ย
เสี่ยวสองเสี่ยว เสี่ยวสิตีกัน
บ่เคย บ่เคย
เหมาะไปเหมาะ เหมาะ
อันนี้มันหยัง
มื้อนี้ไปอันตลาด อีหยังก็เป็นอันแพงไปเบิด พี่น้อง ลิ้นก็โลละเท่าใดก็ 65
มันยังมันบ่แพงเงินน่ะ มันขึ้น มันสิฮอด
ซื้อ อยากว่าสิเอา 2 โลผัด ว่าสิเอา 2 โล มันมีแต่โลครึ่ง เออ เอาเท่านั้นแหละวะ เลยซื้อปลาทู 2 โล ซื้อหมู หมูสับ ซื้อกระปุ้น 2 โล ซื้อกะหล่ำแน่ กะหล่ำสองหัว สองหัว 20 พัน
หัวละ 10
คนใหญ่
มีแต่แนวแพงๆ เดี๋ยวนี้พี่น้อง โอ้ย โพดโพ
โอ้โห บ่ลงถ้วย
เพิ่นกินยังอันนั้นน่ะ
นั่นแหละ ตะกี้ว่าสิจับอันนี้
แซ่บบ่ลูก เพิ่นกินข้าวบ่หลายจั่งใด
เอาตัวใหม่ไปเลยตัวไหนอะ
กินข้าวเบิดบ่หลายนี่
ของเข้าตลาดมาแพงเบิด บัดของเฮาก็บ่แพงอยู่
บ่แพงเลยว่ะ ไก่ก็โล 50 พัน บ่ฮอดร้อย
50 พัน
50 พัน ไก่น่ะ
มันหมูก็โล 40
ยังลูก
ไก่นั่นเด้อ หมูน่ะบ่กันซื้อของเฮา 40 โล 40 บัดไก่ก็โล 50
ไปซื้อเขาโล 80 อันหมูน่ะกัน
บัดอันบ่ได้ไก่นะ ไก่มันของเฮานะ บ่ฮอด 100 บาท โล 40 พัน
นะเฮาทำนะ
สองตอนของเฮา
นั่นนั่นนั่นจะมาม่านะ เอามาให้หน่อย มาม่าในพาที่เขา เก่งไหม
เดี๋ยวจะมาฉีดเดี๋ยว
ว่ามันกิน
เออ กิน มันเมื่อย
เอาตัว
ใส่สมอง มันไปเซ็งใส่สมองอะไร
เขาหรือนี่เลยตัวนี้เขาอะ
เนี่ย
กินยังไง
กัดยังลูก
เสือ
เอาออกไปบ่
อีหยัง
ไม่ได้ก่อนนะ
งามเลยนะ มันงาม
ตัวบ่
อ่ะ ประตู
ลูกลูก
บ่บอกคือ
เออ ใช่ บ้าน
มันหมด โอ้ย
เอาหลานลงไป เพิ่นน้ำกินก็บ่ลงไป
อีมาเสีย
เอากินน้ำอยู่แล้ว
มันหนาเคย
เออ
มันมาอยู่มันยาก
นั่นประตูบ่อัดมันใช้ขึ้นมา
พี่น้องยาว
บ่บ้า โอ้ยอัดเลย
ไปลงไป
เนาะ
มื้อนี้ไปตลาดกะมีแต่แนวแพงๆ เด้ใส่ไหนกะแพง เด้ใส่ไหนกะแพง
เฮาขึ้นมาก่อนโตดอีก
ของบ่สามสี่อย่าง หลุดเบิดเงินไปเท่าใดแสน ห่วย
แม่นบ่
อ้าว
โพดได้วะ
เนาะ เฮาขึ้นก่อนอะไร
ก็คือน้ำหนัง
อันซื้อ อันแต่กี้น่ะปลาทูละโลละ 30 บัดนี้เนี่ย 35
ก็ขึ้นก่อนหมู่
ก็ยังพอฟังอยู่ ปลาทูน่ะ
แล้วก็ขาย
ทั้งของแม่ละมั้งทั้ง
คืนนี่แกงใส่มาปุ๊บนะ
ขายมาจนเมื่อ ผักมันขายสิรู้
ยังไง
ขายใน
กบ เนี่ยมันนี่
กบขอนะ
โอ้โห
จ้าหมกขอ
ห้องอันนี้ก็บ่ย่างเด้งๆ มาแต่
โอ้ยย่างนี่มันก็แล่นนี่แหละ
กระตกก็บ่คอ
ตก
มันก็ลี่เทิงบ่ละว่า
ไปจ่อว่าไม่ใช่โกขอเลยค่ะ
หมูแดงกับกาหมูแดงกันเนาะ
หมูแดงกับ
ละลายใช่
ก็เยื่องผู้เดียว
ใครลืมควันหมูวะ
พอแล้ว พอแล้ว มัน
ขาย
อิ่มแล้ว
ห้องมันขายเลย
กินหลายเลย
บ่ละมาเฮือน โอ้ย ละมาแล้ว ละมาแล้ว กินนี่
พอแล้วลูก พอแล้ว
พอไหม
เจ้ากินข้าวหลายเลยลูก โอ้
เส
เส โอ้ย
เขาเรียกมาแล้วก็โง่ขึ้นไปแล้ว
พอแล้วเด้อ กินข้าวหลายเติบเนี่ย
โอ้ย
มาอย่าง
ขึ้นบาทเดียวเลยดีใจเลย
บอก
หยัง
ไปเยื่องหาแล้วโง่ขึ้นไปตะกงม่วงเลย อันนี้ก็เยื่องเลยนะ ไปขึ้นโง่ขึ้นไปหันเลย
เขาบางอย่างเด้งเด้งเด้งไป
โอ้
อ่ะ ขึ้นไปห้องม่วงแล้ว แล้วก็โง่มานี่
แล้วอย่างไปเย็นแหล่ก็ตี
เนี่ยแหล่นี่
เหมือนเราก็หูแล้วแหละเจียงปาก ปวดปวดเร็วเร็วเร็ว
บุ
จะว่าใส่ปากเลย
นั่น
ไปเอาที่บาทที่สอง บาทที่หนึ่งนะ ก็ว่าแม่นไผลาว บาทที่สองก็ไป
พอเฮ้ย กินหลายแล้ว กินข้าวก็เบิดบักหลาย กินข้าวนะเบิดแล้วติบน้อยหนึ่งนะ
บ่จักบ่อนชีวิต
กินข้าวนะ
อาหารถืกปาก
กินให้มันเบิดแม่
อาหารถืกปาก ซี้นหลอด ซื้อซี้นหลอดมาให้
จะมาอ้วนแขนคอเลย
ว่ามื้อนี้กินข้าวเบิดมื้อเด้ บ่ได้กินแนวอื่น
เจ้าขึ้นมาบ่
บ่ได้กินแนวอื่น กินแต่ข้าว โลใส่หมับๆ ติ โอ้ย เอ้า หาหยังบัดนี้ลูก นี่แม่นางลูกหล่ะ โอ้ย กะแบ่งมาให้แน่กว่านี่เนี่ย
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
นั่นน่ะ
เฮาสิกินให้มันเบิด
เออ
เออ มันสิบ่ไหวแล้ว
อีกเฮิงไว้กินให้มันเบิด
อย่ามากินแขนคอ
บ่แล้ว
สิยากพี่ซัง เอาน้ำตาลใส่ส้มนะ บ่ได้ยากได้
ที่ปะ
เออลูก เออ อันลูกผู้นี้ก็ชอบ เออ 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 เพิ่นผู้อันมักกินเพราะว่าเจ็บปาก เจ็บปากก็ต้องฟื้นแล้ว ตัวเอง เรื่องนี้เรื่องใหญ่
นี่ยังไม่ได้ขังเดียว
อื่นไปเลย
เออ มันหยำเลย อันนี้มันหงายครับ
ไปเอาจางดูนั่นแหละ นั่นยาแหละ ยาแหละใส่มันเปื้อน
ได้
ย่างดูนะใส่
แสบมากแสบ
มันบ่ได้ พอย่างปั๊บ ย่างอันนั้น ย่างเป้า ย่างอันบักย่างบ่แสบ
ย่างก็ตาย
ย่างแสบ
เจ็บปาก
ไป เดี๋ยวเขาเข้ม เขาเข้ม นั่นแหละ
ตายเนาะ เออ แล้วก็แสบไป
ที่สี่ปะ
ลูกกะจักพี่สังเลยอยู่เอ้ย เฮ็ดเอาแม่
แสบ แสบเข้าไป
ว้าย
ย่างดูนะแสบ ผู้จัก
อยู่ โอเค นอกจากว่าว
เนี่ย โอเค พี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียง โอ้ย แม่นหยังอยู่ โอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง โอ้ย วุ่นวายเด้อยู่ โอ้ย สวัสดีพี่น้อง